สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Wing Simulator
<laughs> ดูนี่สิพี่เอกพี่ฝนมีปีกด้วยล่ะ
ใช่แล้วพี่เอกบอก
ดูสิ
ไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้เราจะมากลายเป็น Angel นั่นเอง
โอ้โห ปีกน่ารักมากๆเลยอ่ะ เหมาะสมกับพี่ฝนมากๆเลยดูสิ พี่ฝนเหมาะกับการเป็น angel มากๆเลยอ่ะทุกคน
แหม ว่าแต่ว่าเอาชุดอะไรมาอีกแล้วนี่
เอ้า ก็ชุดพี่ฝนไง ชุดเรนโบว์
อ๋อ น้องๆหลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าพี่เอกเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ได้ชุดพี่เอกนะ แต่ว่าเป็นชุดของพี่เกตในช่องอันต้าเกตนั่นเอง นี่โปรโมท
ชุดสวยมากๆเลยอ่ะพี่เอก เห็นชัดมาแต่ไกลเลยอ่ะ
เออ
อย่างเท่เลยเนาะ
ใช่ พี่เอกเอามาคลิปเดียวแหละ
<laughs> โอ้โห ทำไมสถานที่แห่งนี้มันสวยขนาดนี้ล่ะ นี่เป็นสวรรค์หรือเปล่าพี่เอก
ใช่ นี่คือ Heaven แต่ว่าเป็นชั้นล่างสุดเนาะ
โอ้โห อันนี้เป็นชั้นล่างสุดแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห สวยขนาดนี้เลย ถ้าแบบนี้ล่ะก็ชั้นบนบนจะต้องสวยมากๆแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว พี่ฝนลองคลิกดูดิ เราสามารถที่จะกระพือปีกได้ด้วยนะ เห็นไหม
กระพือปีกได้ด้วยเหรอ เออน่ารัก
เห็นนะเท่ป่ะ
น่ารักมาก
โอ
พี่เอก
้
พี่ฝนอยากเข้าไปในดินแดนเรนโบว์อ่ะ
โหไกลอยู่นะ วันนี้จะเข้าได้ป่ะเนี่ย
อยากเข้ามากๆเลยอ่ะ เรนโบว์อ่ะ น่ารักมาก
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
ดูดิ อยู่หน้าประตูเรนโบว์อ่ะ ชอบอ่ะสวยอ่ะอยากเข้า
อ๋อพี่เอกจะบอกว่า ตอนนี้ของเราอ่ะ วงแหวนของเราอ่ะยังหักอยู่นะ เราเป็นแค่แบบเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าตกสวรรค์เห็นป่ะ
จริงเหรอ โอ้ นี่ไง
เห็นนะ หักอยู่เนี่ย
เออ ใช่ วงแหวนมันหักอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะต้องบำเพ็ญบุญก่อน
ต้องไปแสวงบุญก่อนงั้นเหรอ
ใช่ เขาบอกให้แสวงบุญแล้วค่อยมาบาย บายตรงเนี้ยบายตรงเนี้ย
แล้วแสวงบุญยังไงอ่ะพี่เอก
เราก็แค่กระพือปีกอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ ก็คือปีกไปเรื่อยๆเหรอ
กระพือปีก โอ้ เท่อะ มันเป็นเกมแรกที่กระพือปีกได้อะพี่เอกชอบมากเลย
แต่ว่า พี่เอกแต่ว่าตอนนี้เราสามารถเก็บเหรียญได้ด้วยนะดูสิ
ใช่แล้ว แล้วพี่ฝนสามารถมาอัปเกรดได้นะ ปีกแพรอทอันต้อง 175เนี่ย
อัปเกรดแล้วเหรอ
ใช่แพง
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าปีกไพลอตปีกอะไรนะ ปีกนกแก้วใช่ไหม
ใช่ ลองเข้ามาดูตรง buy ตรง buy ตรง buy
ปีกพี่ฝนสามารถขายได้แล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกไป sell ก่อน
เออขายได้แล้วกัน
sell ปุ๊บ นี่มานี่มานี่มานี่
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ เขาบอกว่า
อัปเกรดตรงนู้นน่ะเหรอ
ใช่ แสวงบุญเพื่อมา buy
แสวงบุญ <laughs> โอ้
buy ซื้อของอ่ะ นี่เห็นนะ ปีกแพรอท
ใช่ 175 เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนต้องไปแสวงบุญก่อนแล้วล่ะพี่เอก
ใช่ แล้วก็เราต้องเก็บอีก 175เพื่อเปลี่ยนฮัลโหล
เออ ฮัลโหลคืออะไรหรอ
ฮัลโหลคือวงแหวนที่หักอยู่ของเราให้มันสมบูรณ์นะ
อ๋อ เนี่ยเหรอ โอเค
ใช่แล้ว
โอเค ได้งั้นตอนนี้พี่ฝนขอแสวงบุญก่อนก็แล้วกัน
จ้า
ว่าแต่ตอนนี้เรากระพือปีกได้อย่างเดียวหรอเราบินได้หรือเปล่า
ใช่ ลองกระโดดดีเนี่ยมันจะบินได้นิดนึงอ่ะเออ
กระโดดหรอ อุ้ยกระโดดได้
ใช่
กระโดดได้ด้วยอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนลองกระโดดให้ดูนะปึ๊บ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 กระโดดไปแล้วก็บินด้วยปึ๊บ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  เฮ้ยน่ารัก
เราต้องบินขึ้นข้างบนนั่นน่ะเห็นลูกศรไหม
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้พี่เอกยังกระโดดไม่ได้อ่ะปีกมันเล็กอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันสามารถกระโดด double jump ได้ด้วยนี่
ใช่มันได้แค่2ทีไง
สวยอ่ะดูดิ
เราต้องมาบายแบบที่กระโดดด้วยอ่ะ
ดูดิอุ้ย
เราแสวงบุญก่อนแสวงบุญก่อน
น่ารักอ่ะชอบ
แสวงบุญด้วยการกระพือปีก
เดี๋ยวเราสามารถกระโดดขึ้นไปได้ใช่ไหมตรงไหนเนี่ย
ใช
ปึ๊บอุ้ยนี่ไงกระโดดได้
่
<laughs> ไปแล้วไปแล้วทางไหนต่อ
น้องๆหาพี่เอกไม่เจอเพราะพี่เอกไม่ได้ใส่เสื้อเขียวมาในวันนี้นะครับ
ปึ๊บ นี่ มาแล้วกระโดดไปตรงไหนต่ออ่ะโอ้มันสูงอ่ะเพราะฉะนั้นเรากระโดดไปไม่ผ่านแน่ๆเลยอ่ะวงแหวนฝั่งนู้นน่ะสูงมาก
ต้อง
เอามาขายแล้วขายแล้ว
เราต้องรีบทำปีกแพรอทโอ้ยใครได้ปีกแพรอทมาแล้วอ่ะ
ใช่เราต้องรีบแล้วล่ะ
ใครอ่ะคาริเซียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เก็บก่อนเก็บก่อน เราเก็บของก่อนพี่เอกตรงนี้มันมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะมีกล่องมหาสมบัติอ่ะดูดิ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยกล่องมหาสมบัติอ่ะ
มาหาอยู่ตรงไหน
เนี่ยกล่องสีฟ้า
<laughs> ตรงไหนพี่เอกเพิ่งเข้าเล่น
เนี่ยกล่องสีฟ้ากล่องมหาสมบัติเลยกล่องใหญ่มากเขาบอกว่าให้เราอ่ะจอยกรุ๊ปเข้าไปก่อนถึงจะสามารถเปิดกล่องมหาสมบัตินี้ได้อ่ะ
อ๋อ กล่องจอยกรุ๊ปอะเหรอ
ใช่เนี่ยดูดิ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยบินมา
อ๋อพี่เอกว่า
เนี่ยมาดูดิกล่องมหาสมบัติอ่ะสวยมาก
มันก็ไปเร็วนะ
สวยมากอยากได้อ่ะพี่เอก แต่ว่าเราคงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้มาขายแล้ว
ไม่ได้เนาะเราไปขายก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะเอา179ให้ได้ก่อนพี่เอกอยากได้ปีกนกแก้วอ่ะ
พี่ฝนก็อยากได้ปีกนกแก้วเหมือนกันเดี๋ยวขอแบบแสวงบุญนิดนึงก่อนนะ <laughs> เอาน้ำชานี่นา ใช่แล้วค่ะทุกคนน้ำชาไม่ได้มาเล่นด้วยกันกับพี่ฝนแล้วก็พี่เอกตั้งนานคิดถึงน้ำชาไหมคะ
มีน้อง
คิดถึงคิดถึง
อ๋อน้องต้นข้าวก็มาวันนี้มาเยอะมากนะเนโมอะไร
นี่มาแล้ว
<laughs> เยอะไปหมดเลยนี่น้องอลิสนะครับแล้วก็มีน้องเพชรนินที่ไม่ได้เล่นกันตั้งนานแล้วเพิ่งเข้ามา
มีมาตั้งหลายคนเลยอ่ะ
เยอะมากเลยแล้วก็
ใช่มีมาเยอะมากๆเลยก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
มีน้องน้ำอิงก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ
จะบอกว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงแบบคลิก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 ตลอดเวลา
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกแสวงบุญจนได้บาย
<laughs> ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วปีก
เฮ้ยทำไมเร็วจัง
นี่ปีกก่อนเลยบายปีกนี่เท่โอ้โห
โหได้เร็วจังเลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเพื่อนมีปีกไพลอตแล้วอะปีกนกแก้ว
เฮ้ยต่อไปเป็น ปีกฮัมมิ่งเบิร์ดที่ฝนเท่มาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ขายเท่าไหร่นะ
179 เอง
เฮ้ยได้แล้วพี่ฝนก็ได้แล้วนี่กำลังจะไปเย้ นี่ ได้แล้ว ใส่ นี่โอ้โหดูสิดูปีกพี่ฝนสิเข้ากับชุดพอดีเลยอะเรนโบว์สุดยอด
โอ้โห เรนโบว์กับแพรอทเนี่ยนะเฮ้ยมันบินได้สูงขึ้นกว่าเดิมป่ะเนี่ย
ใช่ มันบินได้2 ครั้งอ่ะพี่เอกมันเหมือนมันกระพือปีกได้2
ฮะ
ครั้งดูดิ
ทำไมพี่เอกรู้สึกว่าบินได้ไกลกว่าเดิมนะ
มันบินไกลกว่าเดิมสวยอ่ะ
เท่เลย
สวยมาก โหพี่ฝนจอร์จชอบมากๆเลยอ่ะปีกไพลอตอันเนี้ยจอร์จฉันก็ชอบเหมือนกันดูแบบมันเข้ากับพวกเราดีนะดูเหมือนว่าพวกเราจะเป็นนางฟ้าตกสวรรค์จริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ฝนใส่กระโปรงอ๋อไม่ใช่
ใส่กระโปรงไหนอะ
เพื่อนเขามาเซลขายพอดี
อ๋อมาเซลขายแล้วยืนที่เดียวกันพอดีใช่ป่ะ
ใช่ พี่เอกดูเหมือนว่าตอนนี้เราสามารถเก็บขนนกได้บวก2ด้วยกันนะ
ใช่มันจะเร็วขึ้นไงพี่เอกกระพือไม่กี่ทีเต็มแล้วว่ะ
กระพือแบบเต็มแล้วว่ะทำไงดีอ่ะเราจะต้องเพิ่มแรงเข้าไปแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนี้ใครมา ใครเป็นเทวดาตกสวรรค์อยู่เนี่ยดูดิปกติเนี่ยเขาจะต้องหัวขึ้นใช่ป่ะทำไมอันนี้หัวทิ่ม
ปุ๊บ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  เดี๋ยว อ๋อเนี่ยเหรอ
<laughs>
อ๋อเขาตกลงมาหรือเปล่าพี่เอก
หัวทิ่มเลยอันนี้ไม่ใส่เสื้อผ้า
<laughs> เขาตกลงมาพี่ฝนคิดว่า อันนี้ก็จมเลยอ่ะดูดิคนเนี้ย
เออจมเลยอ่ะ
จมลงไปในที่นั่งอ่ะดูดิ หลายคนเลยอ่ะแล้วทำไมหัวทิ่มล่ะคนนี้โอ้โห
เออ
สงสัยเป็นเทวดาตกสวรรค์จริงๆด้วยล่ะทุกคน
ใช่ไหม
ใช่
ทำบาปทำกรรมกันไว้เยอะนะ
<laughs> เอาล่ะ
โอเค
ตอนนี้เราจะต้องทำการอัปเกรดปีกของเราเท่าไหร่นะพี่ฝนจะไม่ได้ปีกอันนั้นน่ะฮัมมิ่งเบิร์ดอะ
179 เราต้องเอาไอ้นี่ก่อนพี่ฝน
เอาอะไรหรอ
เราต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนวงแหวนก่อนไม่งั้นเราจะเก็บได้น้อยไง
อ๋อต้องเอาวงแหวนก่อนใช่ไหม
ใช่โอ้นี่โอ้ยน้องเสื้อดำนี่ก็ตามเรามาทุกคลิปเลยนะสุดยอดเลย
ได้ รอเดี๋ยว วงแหวนแห่งโชคชะตาใช่ไหม
ฮัลโหลปุ๊บได้มาแล้ว
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
นี่ไงนี่ไงโอ
ไปอัปเกรดอัปเก้รด
เท่มากอ่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ
รอเดี๋ยวอยากได้บ้างรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวงแหวนเหรอ
ดูอะ วงแหวนพี่เอกแบบสมบูรณ์แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก
เฮ้ย 175พี่เอกพี่ฝนตังยังไม่พอ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
โอ้ ไวมากเลยฟิงบอกว่าปลดล็อกหมดแล้ว
หมดล็อกหมดแล้วเหรอ
เออ
รอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขายคราวนี้น่าจะได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ ไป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  ไปเลย ขอวงแหวนแห่งโชคชะตาหน่อยจ้า
อืม คราวนี้ก็ได้40แล้วนี่พี่เอกบินไปอีกแล้ว
ปลดล็อก เย้
ได้ยัง
ได้แล้วนี่วงแหวนพี่ฝนเต็มแล้วกันนี
เต็มกั่นหมดแล้วตอนนี้ทุกคนวงแหวนเต็มแล้ว
โอ้โห สุดยอด เราสามารถเก็บได้ทั้งหมด40ด้วยกันใช่ไหมขนนกอ่ะ
ใช่
มันเพิ่มเข้ามา
โอ้ตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ยพี่ฝนมาดูดิ
ไหนไหนไหน
พี่เอกเห็นจุดกระโดดอ่ะอันนั้นคือขึ้นข้างบนเห็นว่าสูงมากเลยอ่ะ
โอ้โหสูงมากเลยอ่ะเราสามารถบินไปได้ไหม
แต่ว่า ตรงนี้มันมีอะไรด้วยนะอ้าวมีคนใส่ชุดเหมือนเราเลยฟิงเหรอ
เอาฟิงใส่ชุด
อ้าว อ้าวฟิงไปใส่ชุดเหมือนเราตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยมีคน
โอ้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ช่วยสนับสนุนนะ
มีคนไปหนับหนุนพี่เกตแล้วแฮะ นี่ที่ทางนี้พี่ฝนมานี่ดิ
ปึ๊บไปไหนอะพี่เอก
นี่ไงอยู่บนยอดนี่ไงยอดนี่ไง
มันยอดไหนอ๋อตรงยอดเนี้ยเหรอ
ทางขวานี่ไง ใช่มาเร็วมาเร็ว
ยอดไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงทางขวามือนู่นน่ะเห็นป่ะเห็นป้ายนั่นป่ะ
ปูนเลยเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหาเสื้อเขียวไม่เจออ่ะ
พี่เอกเสื้อส้ม <laughs> วันนี้สีส้ม
เออพี่ฝนก็ลืมไป <laughs> หาเสื้อเขียวไม่เจอก็เลยต้องหาเสื้อส้มปึ๊บมาแล้ว มาแล้วพี่เอกพี่ฝนมาแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่
กระโดดแพงนี้เหรอ
ฟิงถามว่าหลอกพี่ฝนได้ไหมพี่เอกว่าก็หลอกได้อะแต่ปกติเนี่ยพี่ฝนก็จะไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้นะแต่วันนี้ดันชอบเฉย
ปึ๊บ มาแล้วตึ๊บตึ๊บนี
ใช่ไหม่ มันสวยดีใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่สวยมากชอบ
กำเลย
<laughs> ปึ๊บปึ๊บกระโดดมาแล้วทุกคน
นี่ตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ฝนมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
อะไรหรอ มีกล่องอะไร
เดี๋ยวพี่เอกไปเอาก่อนพี่
มาแล้ว
<laughs> ได้กล่องแล้ว
เดี๋ยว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 
ได้กล่องโอ้ยได้บวก50เองอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรหรอ
ได้บวก50ไงเห็นปะ
ทำไมพี่ฝนไม่ได้อ่ะ
พี่ฝนได้แล้วมันขึ้นเป็น11บวกแล้วไง
เอาเหรอ ไม่ทันได้สังเกต
โอ้งั้นเรามาทำ Hummingbird กันดีกว่า
ฮัมมิงเบิร์ดใช่ไหมโอ้ฝั่งนู้นก็น่าไปอ่ะพี่เอกดูดิ
ใช่ จะขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่ฝั่งนู้นน่ะอยากไปอ่ะ
โอ้ พี่ฝน Hummingbird ต้อง560แน่
ใช่มันนานมากๆเลยอ่ะดูดิกว่าเราจะได้อ่ะตอนนี้เราจะต้องกระพือปีกไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
500กว่าเลยเหรอ
ใช่กระพือปีกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองขายอุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้พี่เอกแป๊บเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยากไปนะน่ะเรนโบว์อ่ะ
โหไปเรนโบว์เลยเหรอเราต้องกระพือปีกกี่ล้านครั้งเนี่ยถึงจะเข้าเรนโบว์ได้เนี่ย
เนี่ยอยากไปเรนโบว์อ่ะเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
เรา แล้วงั้นเราต้องกระโดดขึ้นข้างบนนี่เราต้องกระโดดขึ้นข้างบนพี่ฝนมีนี่ด้วยนะ
ฮะ
พี่เอกเห็นจ้ำคูณ2 250เอง เราจะกระโดดได้เราจะกระโดดได้2ทีเราน่าจะขึ้นข้างบนได้แหละ
จำคูณสองเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอฟาร์มนิดนึงกระพือปีกไปเรื่อยๆมันสวยมากๆเลยอ่ะดูดิ
เกมสวย
แล้วก็ปีกสวยมากๆเลยอ่ะ เออเท่มากเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวน่าจะได้แล้วล่ะ เท่าไหร่นะ200ใช่ไหม
250
โอ้250ต้องขายก่อนแป๊บนึงรอเดี๋ยวนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ปึ๊บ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 
ได้แล้วได้แล้ว
นี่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 ได้แล้ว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 250ไปเอาที่กระโดดนะ
250เอาที่กระโดดอันตรงกลาง250บายเฮ้ยคราวนี้เราก็กระโดดได้2ทีใช่ป่ะปกติก็
อันไหนอะตรงไหนเนี่ยที่กระโดดอันนี้เหรอ
1 2 2ทีจริงๆด้วยพี่ฝนนี่เราก็ขึ้นได้แล้วดิ
โอเค ไหน เออนี่ไงโอ้ยมันบินได้ไกลกัน
เราต้องหาเหลี่ยมขึ้นก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หาเหลี่ยมขึ้นก่อน1 2
นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยขึ้นมายืนได้แล้วอย่างนี้ก็ไปได้แล้ว1
ได้แล้ว
2เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน ไปทางไหนต่อดีเนี่ยเฮ้ยเราขึ้นข้างบนได้นี่ไงเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนได้นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เย้
เราไปยังไงต่อดีเนี่ย
<laughs> ไปทางไหนอะ
ทางนู้นถึงไหมอ่ะพี่เอกว่าต้องไปตรงกลางก่อนนี่เอาไปตรงกลางนี่กว่า
ไม่น่าถึงอะ ทางไหนเนี่ยพี่เอก
1
ไปได้หรอ
2ได้ต้องกะจังหวะดีๆเอ้ยเกือบหล่นเลย
ได้ไหม
กระโดดเลยอ่ะ
ได้เปล่าอ่ะ
<laughs> ได้
อันไหนอันปูนน่ะนะ
หรือไม่พี่ฝนก็ไปอันนี้ก่อนก็ได้อัน
อันขวาดีกว่า
เอาไปอันขวาแล้วก็กระโดดมาเจอกันอันนี้1 2เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอะพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็มาโดดมาทางนี้ก่อนดิมาทางพี่เอกดิ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เย
เย้้
เราต้องไปไหนต่อพี่เอก
ทางไหนอะอันนู้นนี่
ก็ไปอันข้างหลังดีกว่า
อันไหน อันไหน
1 2
ไปได้แล้วเหรอ
เนี่ยโดดได้โดดถึง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง แล้วก็ไปอันนี้อันนี้อันนี้อันข้างๆเนี่ย 1 2เย
เอ้ยได้แล้ว อันไห้นอะพี่เอก
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ เฮ้ยไปแล้ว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 เย
จ้ริงๆเราต้องไปอันนู้นนะแต่ว่าถ้าเราไปเนี่ยเราไปอันใกล้ๆนี่ก่อนดีกว่า
อันไหนอะ
1 2นี่ไงนี่ไงอันที่เป็นลูกศรนี่ไง
โหพี่เอกกระโดดเก่งจังเลยอะ
โดดมาเร็ว
ได้แล้วโหบินไกลมากสุดยอด
แล้วไปไหนกันต่อ
นู่นเขาชี้ไปข้างบนน่ะ
เขาชี้ขึ้นข้างบนเราเอาอันไหนดี
วงแหวนนั่นไง
เรากระโดดทะลุวงแหวนได้เหรอ
ใช่น่าจะทะลุวงแหวนได้นะ
งั้นเอาไอ้ก้อนนั้นกันก่อนดีกว่าก้อนเนี้ย
ก้อนไหน
ก้อนที่เลยวงแหวนไปเดี๋ยวพี่เอกโดดให้ดูก่อน
โอ้ย
1 2
เอ้ยพี่เอกไปแล้วเหรอ
3พอดีเป๊ะ
เอ้ยได้3 ครั้งเลยเหรอ
มันต้องมีจังหวะไงพี่ฝนต้องกระโดดแล้วก็ปล่อยให้หล่นก่อนแล้วค่อยกระโดดใหม่
ได้แล้วเย้ ได้เหมือนกันเย
เอาอันไหนต่อดี้เนี่ย
อันไหนอะ
อันนี้อันนี้อันนี้
นู่นอันบนเหรอ
1 2 3มานี่
พี่เอกไปแล้วเหรอ เฮ้ย2 3เย้
หล่นนะไปนี่ร้องน้ำตาแตก
เย้
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อันไหนอะ
เราต้องไปหินก้อนนู้นถ้าไปหินก้อนนู้นเราไปหินก้อนข้างหน้าง่ายกว่า
ก้อนไหน
ก้อนนี้ไง
ก้อนไหน
1 2
ได้ไหมได้ไหม
ได้ใช้แค่2 ทีแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็3ก็ได้
อุ้ย อุ้ยตื่นเต้นเออโอ้ย
<laughs> เกือบหล่น
โอ้ยกลัว
เอาตามมาตามมา1 2 3เอาอันนี้เอาอันนี้
อันไหนอันนั้นหรอ
อันนี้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 
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเย้
แล้วก็เราจะขึ้นไปตรงอันนี้ไหม
อันไหน
เดี๋ยวไปอันนี้ดีกว่าไปข้างหลังนี้ดีกว่านี่ตรงนี้นี่
ฝั่งไหนอะ ไหนอะอย่างนี้หรอ
1 2 3เอาอันนี้ดีกว่า
อ๋อนั้นนะ อึ๊บ
เอานี้แหละ เฮ้ย
อึ๊บ มาแล้วเย้
แล้วก็เราก็จะไปอันนู้นเลย ถ้าเราไปถึงนะถ้าเราไม่ถึงเราก็จะพักอันนี้ก่อน
ทางซ้ายเหรอ
ใช่แล้ว1 2พักก่อนดีกว่า ไกลเหมือนกันนะข้างบนน่ะ
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้น
อีก2อันเท่านั้นเอง
ตื่นเต้น
เร็วๆเข้าพี่ฝน
อุ้ยอุ้ย
พี่เอกรู้สึกว่าน้องๆเขาไปรออยู่ข้างบนนานแล้วอ่ะ
ใจสั่น ใจสั่น
มา
อึ๊บ
โอ
เฮ้ยถึง
้
เฮ้ยถึง
ไปอันนู้นไปอันนู้น
อันไหน
เราก็ต้องไปอันไหนต่อดีนะเอาไปอันนี้ดีกว่า ลองดูก่อนนะว่าจะถึงไหม
โอ้ย โอ้ยพี่เอกไปถึงเหรอ
ถึงใช้3 อัน
โอ้ยพี่ฝนไม่กล้าไปอ่ะ
มาดิ
อึ๊บ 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 เย้
ดูท่าบินดิน่าสงสารมาก เอาใกล้ๆก็เป็นอันนี้นะอันนี้ 1 2 3อันนี้
อันไหนอันไหน อันไหนเนี่ย อันนู้นเหรอ หุยเบรกไปเร็วจังเลยอะ
เอามาแต่ว่าฟิงอ่ะบินได้เยอะแล้วเพราะนั้นฟิงบินขึ้นมาทีเดียวก็คงถึงแล้วแหละ
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาจะถึงแล้วนะอันอีก 2อันเอง1
ตื่นเต้น อันไหนเนี่ย
2 3
เปียกไปไหนอะ
อันนี้
อันนู้น
มาเร็ว
พี่ฝนจอร์จจะเริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะ จอร์จแกเริ่มหวั่นไหวแล้วเหรอฉันหวั่นไหวมาตั้งนานละ เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบ
พี่ แกจะบอกว่าถ้าตกตอนนี้พี่ฝนต้องกรีดลั่นบ้านแน่เลย
ฮึบ ฮึบ
<laughs> อ้าวไปถึงแล้ว
ไหนไหนไหนเอ้
1 2
ย เอ้ยรอเดี๋ยว
3 ถึงแล้
ถึงแล้วเหรอ
ว
หนึ่ง สอง สามเย้
อะไรมันจะลุ้นขนาดนั้นมาดิ
เย้
<laughs> ตรงนี้มีเซลล์ด้วยอ่ะ
เย้
โอ้ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยบนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นโอ้ยไม่เคยลุ้นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยโอ้ย
อ๋อตรงนี้เป็นโกเลม
โอ้ย
เป็นโกเลม
ตรงไหนเนี่ยไปไหนแล้วอะ
ที่ตายแล้วพี่เอกบินมาเก็บเหรียญอยู่
เฮ้ยสุดยอด เฮ้ย ก็ยังชั่ว
พี่เอกว่าบินขึ้นไปอีกไม่ไหวแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วพี่ฝนคงไปไม่ถึงแน่นอน
เฮ้ยเก็บได้แล้วว่า ดีใจจังเลยอันนี้เป็นเหมือนกับซากปรักหักพังอะไรปะเนี่ยเอ้ยเป็นเหมือนมนุษย์เลยอะ
เป็นโกเลมเป็นโกเลม
โกเลมคืออะไรหรอ
โกเลมก็คือหุ่นที่เป็นก้อนหินไง
เป็นก้อนหินที่เขาทำเอาไว้หรอเพื่อรำลึกถึงเขาอะหรอใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วพี่เอกดูในพวกตำนานกรีกอ่ะมันจะเป็นหุ่นที่เขาเอาไว้เฝ้าสมบัติมากกว่า
จริงเหรอเออมีหน้าล่ะเรามีเหรียญทองเกิดขึ้นมาบ่อยๆเลยอะ
อืม
เกิดมาตลอดเลยอะพี่เอกดูดิ
สมบัติเยอะต้องไว้เฝ้าไง
ใช่แต่ว่ามันจะเฝ้าได้ยังไงเราขึ้นมาเก็บแล้วเนี่ย
เราเป็นเทวดาประเภทไหนกันมาขโมยเหรียญเนี่ย
เย้ขึ้นมาได้แล้วว่าสุดยอด
สุดยอด
โอ้ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
อยู่ข้างบนนะเหรออยู่ที่ขายใช่ไหม
อันนี้ใครอ่ะ
โอเค ปีกแบบสวยน่ารักมากๆชอบเกมนี้อ่ะพี่เอกไม่เคยชอบเกม simulator อะไรแบบน่ารักน่ารักแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่เอกว่าลงไปปิดกับน้องๆดีกว่าเดี๋ยวน้องๆจะไม่ได้ขึ้นไงมีหลายคนขึ้นไม่ได้ <laughs> ก็ตกอยู่ตรงนี้ น่าสงสารเอ้ยนี่ไงเรา
เดี๋ยวพี่ฝนจะบินลงไปดีกว่า
ปลดล็อกที่ลูนไอแลนด์ได้แล้วอ่ะนี่ไง
จริงเหรอเดี๋ยวพี่ฝนจะบินลงไปนะเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกบินตามลงไปด้วยอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนกำลังจะบินลงไปพี่เอกอยู่ไหน
นี่ไงกำลังกระโดดมาเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่เร็ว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 ี่
น ของพี่ฝนคือตรงไหน
นี่ข้างล่างนี่นี่เห็นไหม
ข้างล่าง
นี่นี่เห็นยัง
อ๋ออยู่นี้เหรอ
ใช่ใช่กำลังจะบินลงไป
อ่ะ เราล่อนลงไปกันดีกว่า1 2 3
<laughs> สองสามวู้ฮู้
อู้
วู้ฮู้
โอ้โห
บินได้อยู่ดิ
ปึ้ง หน้ากระแทกเลย
เย้ สวยมาก
สุดยอดอ่ะ
สวยมากทุกคนโหชอบมากเลยอะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกม Simulator สวยๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายอยู่ตรงไหนเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เย้
เย้